สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูมะเขือจานข้าวสีขาวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นแรกที่เราต้องเก็บแล้วล่ะค่ะ ก็จะเป็นรุ่นที่เพิ่งเริ่ม ออกผลผลิตค่ะทุกคน นี่นะคะ ก็เป็นต้นที่เพาะพันธุ์ขึ้นมาเองนะคะ ไม่ได้ซื้อต้นพันธุ์จาก จากร้านขายต้นไม้นะคะทุกคนก็เพาะ พันธุ์ขึ้นมาเองค่ะ นี่ก็เริ่มมีมดมากวนหลายวันแล้วนะคะ เป็นมดแดงไฟค่ะ น่าจะเป็นเพลี้ยน่าจะมาเยือนแล้วล่ะค่ะทุกคน เดี๋ยวก็จะเก็บ มะเขือไปนะคะ ระหว่างที่เราเก็บมะเขือนะคะ เราควรจะแต่งใบ เขาไปด้วยนะคะ เพื่อที่จะจะได้โปร่งๆนะคะ นี่นะคะ เพื่อที่จะได้โปร่งแล้วก็ มีกิ่งและใบออกมาใหม่ค่ะ เพื่อที่จะไม่ได้แย่งอาหารกันนะคะ เพราะว่าใบก็ใหญ่น่าดูเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็จะเด็ด ลูกเข้ามา แบบนี้นะคะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเราจะเก็บใส่ถุงค่ะ เดี๋ยวเราไปดูอีกอีกต้นหนึ่งนะคะ ที่เพิ่งเริ่มออกเหมือนกันนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาเก็บมะเขือจานข้าวสีขาวตรงนี้บ้างนะคะ นี่ก็คือลักษณะดอกของมะเขือจานข้าวสีขาวค่ะทุกคน นี่นะคะ ดอกก็มีลักษณะใหญ่สมบูรณ์ดีค่ะ เห็นไหมคะ แล้วก็ เริ่มมี ลูกขึ้นมาอีกแล้วค่ะทุกคน นี่ก็เป็นผลผลิต ลูกยังเล็กอยู่นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะเก็บลูกใหญ่ๆไปก่อน เดี๋ยวต้องเด็ดใบออกบ้างค่ะทุกคน นี่ก็คือลูกที่สมบูรณ์แล้วนะคะ เราจะเด็ดมาเลยนะคะ อันนี้ก็ติดผลแล้วนะคะเนี่ย มีหนาม มีหนามรอบๆผลด้วยนะคะทุกคน จะสังเกตว่ามีหนามด้วย เราก็จะเด็ดใบทิ้งไปบ้างนะคะ เพราะว่าตั้งตั้งแต่ปลูกยังไม่ได้แต่งใบเลยค่ะทุกคน นี่ก็ต้นนี้ก็มีมดนะคะ มดก็เป็นตัวนำเพลี้ยอีกอย่างหนึ่งนะคะ เป็นมดแดงไฟค่ะทุกคน กัดเจ็บมากเลยค่ะเนี่ย เราก็จะมาดูด้านนี้กันบ้างนะคะทุกคน ด้านนี้ก็มีลูกมะเขือค่ะ ก็คืออันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะตัดผลออกมา ใบใหญ่น่าดูเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวลูกนี้ก็เก็บไปเลยดีกว่านะคะเนี่ย เราก็จะแต่งใบออกไปประมาณนี้ค่ะ ให้ให้โปร่งๆนะคะ จะได้ไม่มีโรคและแมลงจะได้ดูแลง่ายค่ะทุกคนนี่ก็มีลูกอีกนะคะเนี่ย แต่ลูกก็ยังเล็กเหมือนเดิมค่ะ ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ ต้นมะเขือจานข้าวก็สูงขึ้นมากนะคะทุกคน สูงประมาณเมตรกว่าๆแล้วค่ะ ก็โตขึ้นเยอะเลยนะคะเนี่ย แต่ใบก็ใหญ่มากน่าดูเลยค่ะ เราก็จะเด็ดใบออก ก็เพิ่งเริ่มออกผลผลิตนะคะทุกคน เราก็จะได้ลูกใหญ่ๆมาประมาณนี้นะคะ ประมาณห้าลูกค่ะทุกคน นี่นะคะ เราก็จะได้ลูกประมาณห้าลูกนะคะ ลูกประมาณนี้นะคะ กำลังสวยน่ากินเลยค่ะทุกคน นี่นะคะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ พาเพื่อนๆมาดูแลมะเขือจานข้าว แล้วก็มาเก็บมะเขือจานข้าวรุ่นแรกค่ะ ที่ออกผลผลิตนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะทุกคน คลิปนี้แค่นี้ก่อนค่ะลูกใหญ่น่าดูเลย